สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5%ครับกับช่วง Black Friday ซื้อ FC Coin ลดสูงสุด 30%ระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมไปจัดกันนะครับ โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน QR Code หรือว่าแอดไลน์ที่@tube360ได้เลย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวัตฟักกับ FC24 ครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ part ที่ 2 ครับ ของ Norwich City ในซีซั่นสุดท้ายของวาลาสโกนะ แน่นอนครับใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเสริม 2 นักเตะเข้ามาครับทุกคน เป็น 2 นักเตะที่สำคัญมากๆครับ คือทางด้านของคอสตาและก็ราฟินยาส่วนนูโนตาวาเรสเนี่ยผมกำลังรอคำตอบจาก Nottingham Forest นะว่าเขาจะยอมที่ราคา 21 ล้านหรือเปล่านะแต่ผมว่าทรงนี้เนี่ยคงยากแล้วแหละ แต่ก็ต้องรอแบบมีความหวังนะ แต่ว่า 2 ตัวที่เราเซ็นเข้ามาก่อนหน้านี้คือคอสตาและก็ราฟินยาถือว่ามี Impact จัดๆนะฮะคอสตาในเกมแรกสร้างผลงานได้ดีครับในการเซฟไป 6 ครั้งครับส่วนราฟินยา1 แอสซิสต์นะ ก็ต้องมาดูครับผมว่าระยะยาวจะสามารถ แบกรับความกดดันได้มากน้อยแค่ไหนครับทุกคน กับ budget ตอนนี้ที่เราเหลืออยู่นะครับผมราวๆ25 ล้านนะครับผมยังไม่รวมนักเตะที่เราจะต้องปล่อยออกอีกหลายๆคนนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกันนะครับผม เกมแรกกับสเปอร์เนี่ยเราจะเจอเขาใน Community Shield นะซึ่งก็ น่าจะมีเวลาในการเตรียมทีมอีกราวๆ และก็ล่าสุดครับนูโนตาวาเรส ตามคาดนะดูเหมือนว่านอตติงแฮมฟอเรสจะไม่ยอมนะครับผมแล้วก็ขอเรียกกลับมาที่ 27 ล้าน ซึ่งผมคิดว่ามันแพงไปหน่อย ผมก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่าทุกคนอ่ะจัดไป เอาละครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะมีการซื้อขายออกนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปลองลุยเกมแรกกันก่อนแล้วกันครับกับสเปอร์นั้นในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ครับซึ่งไปดูก่อนว่าสเปอร์ปีนี้นะครับก็มีการเสริมตัวเข้ามาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโซโลมอนครับมีจูเลียนอัลวาเรสนะครับถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะมีไอกิซ่าด้วยนะครับผมเซตกองหลังก็ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องในระบบ 4-3-3 นะและก็มาดูครับวันนี้เราจะสามารถนะครับผมที่จะเปิดหัวได้ดีหรือเปล่าในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับทุกคนจัดไปครับ press con เกมแรกอย่างเป็นทางการครับปีนี้วาลาสโกถือว่าค่อนข้างที่จะเท่จัดเลยทุกคน แต่ว่าอย่างที่บอกไปเป็นปีสุดท้ายนะปีนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับผมถ้าอยากจะ พานอริชได้แชมป์อะไรต้องจบในฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ นี่คือฤดูกาลสุดท้ายเรียกว่าเราบ่มเพาะทีมนี้มา รวมฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่3เลยครับก็น่าจะต้องมีแชมป์หลักๆสักหนึ่งแชมป์นะครับเพราะว่าทิศทางของทีมมาค่อนข้างดีเลยฮะเอาละครับผมมาดู 11 ตัวจริงวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้ถือว่าทุกตัวที่เราใช้เนี่ยใน 11 ตัวจริงครับฟิตหมดยกเว้นลูก้าโมดิช1คนครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะ drop ลูก้าโมดิชครับและอาจจะใช้เป็นผมก็เลยคิดว่าเราจะหักดิบครับโดยใช้พลาติโน่เลยครับก็เรียกว่าใช้เด็กหนุ่มนะครับผมอนาคตไกลคู่กับบาตูริน่าและก็กองกลางตัวรับเป็นคอบบี้ไมนูนั่นเองครับผมเอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกม Community Shield เกมแรกทุกคน Let's go เอาละครับผมเกมกับทางด้านของสเปอร์ครับเอาละครับผมเกมกับสเปอร์เริ่มต้นกันแบบรวดเร็วครับในศึก Community Shield ครับทดสอบเกมแรกเลยครับยกไปด้านขวาถึงไหมราฟินยาเอาแล้วยังได้อยู่ราฟินยาเอาหนีมาสวยมากราฟินยาและตรงกลางรออยู่แล้วลาเส้นแต่มันลึกไปหน่อยโอ้โหครองบอลกันแบบเหนียวแน่นครับนอริซิตี้ฝากขึ้นมาขอกันง่ายๆครับพาติโนออกซ้ายไปเอาช้าไปนิดนึงเอายังได้อยู่แล้วพาติโนออกซ้ายมาที่เดลาเวกาหยอดเข้ามาตรงกลางแล้วไปถึงครับโอ้โหมงเช็ดออกมาแล้วเป็นบอล one way ของนอริชครับดูฮะ เก็บได้สวยครับแล้วเข้ามาด้านในฝากมาซ้ายเติมไปแล้วทับทางกันเล็กน้อยลาเวก้าส่งต่อไปจังหวะนี้เดลาเวก้าวนเข้ามาติดเครื่องหักเข้ามาด้านในลาเวก้าเข้าขวาปั่นไกลๆเลยจังหวะนี้ ยังปัดได้อยู่ครับที่ผู้รักษาประตูของสเปอร์ แล้วดูครับโอ้โหบาตูริน่า เก็บได้สวยครับเป็นบอลของนอริชจัดจังหวะนี้พราติโนส่งต่อมาราฟินยาเข้าเท้าซ้ายจังหวะนี้ปั่นเรียบร้อยไปโอ้โหเกือบไปโอ้โหถือว่าตามช่องดีมากครับลูกนี้แต่ว่ายังไม่ผ่านผู้รักษาประตูของสเปอร์ ครับตั้งเกมมา41นาทีก็ถือว่าสู้ได้ดีครับสเปอร์ยังไม่เสียประตูให้นอริชครับถึงแม้จะครองบอลน้อยกว่า โรเมโร มาจังหวะนี้บิซูมาฝากเข้ามาแล้วเอาเรสดึงเข้ามาโอเรสคลิปหักมาสวยมากๆแล้วจังหวะนี้โอเรสคลิปออกไปที่บิซูมายิงดื้อๆแล้วโอ้โหเกือบไป โอ้โหถือว่ายิงได้ลุ้นเลยบิซูมา อังกิซ่ามาสวยที่เอาเรสเจอเร็วตรงนี้แต่ยังแก้มาได้แล้วถึงด้วยครับจังหวะนี้มาโลกุสโตทันไหมกุสโตทันด้วยครับราฟิยาป่าต่อมาและสวนกลับที่บาตูริน่ากระชากหนีรอเติมรับบาตูริน่าฝากมาสวยแล้วราฟินยาหลุดมาแล้วครับราฟินยาจังหวะนี้หลุดมาสวยมากๆราฟินยามาแล้วราฟินยายิงด้วยซ้ายโอ้โหโดนเซฟ อ้าวราฟินยาเก็บได้สวยฝากมาจังหวะนี้ลาเส้นพลิกมาลาเส้นรอซ้ายเติมอยู่และไปได้สวยครับเดคลายเปอร์แต่ออกมาตรงกลางมีอยู่2เดคลายเปอร์เปิดเข้ามาโมงเช็ดออกไป แล้วจังหวะนี้เคลียร์ออกมาก่อนยังได้อยู่ครับ เปโดปอโรครับจังหวะนี้ปาล์มได้สวยแล้วแก้มาโอ้โหดูบิสูมา โอ้โหวันนี้เล่นก็ดีเลยเว้ย แล้วก็หมดเวลาจนได้โอ้โหทำอะไรกันไม่ได้คู่นี้ จบที่ยิงจุดโทษหรือเปล่าทุกคนเพราะว่า คอมมูนิตี้ชิลไม่น่ามีต่อเวลาเลยครับน่าจะเป็นยิงจุดโทษแล้วโอ้โหมาถึงก็ตึงซะแล้วครับต้นฤดูกาลและยิงคนแรกเป็นราฟินยาครับของนอริชครับราฟินยาจะวิ่งเข้ามาแปซ้ายไปสวยๆถือว่าแปได้สวยครับ คอซ่า จังหวะนี้อาวาเรสโอ้โหพุ่งด้านล่างแต่อาวาเรสยิงด้านบนเลยครับ เดคไคลเปอร์ วิ่งเข้ามายิงด้านขวาโอ้โหคมกริบแล้วลูกนี้ แล้วเลาะหลอกเปโดปอโรยิงแล้วโอ้โหพุ่งด้านล่างอีกแล้วสองครั้งแล้วนะ บาตูริน่าครับ วิ่งเข้ามาแป้ขวาล่างโอ้โหคมอีกหนึ่งรายครับ และคูรูเชฟสกี้มาจังหวะนี้ยิง ด้านนอกแล้วโอ้โห 3-3 แล้ว เดลาเวก้าครับ ลูกนี้วิ่งเข้ามาซัดตรงๆดื้อๆได้แล้วโอ้โหเอาเรื่อง แองกิซ่า วิ่งเข้ามาซัดตรงกลางเหมือนกันโอ้โหเลียนแบบกันมา แต่ลาเส้นครับลูกนี้วิ่งเข้ามาซัดซ้ายแล้วคมกริบเลย ตัดสินเลยครับของเดียโก้คอสตาถ้าเซฟได้ครับ จะเป็นแชมป์ของนอริชและจังหวะนี้คอสตาเซฟโอ้โห ลูกจุดโทษของคอสตา ไม่ได้ครับลูกนี้ แล้วคอบบี้ไมนูวิ่งเข้ามาซัดขวาจังหวะนี้โอ้โหคมทุกตัว คอสตาอีกหนึ่งครั้งกับบิสซูมาแล้วบิสซูมาจังหวะนี้ยิงก็โอ้โหยืดเยื้อจัดจัด พราติโน่ครับ วิ่งเข้ามาซัดขวาจังหวะนี้โอ้โหคมอีกแล้ว และจังหวะนี้โอลิเวอร์สกิปยิงแล้วติดเซฟของคอสตาโอ้โหนอริชได้แชมป์จนได้โอ้ยิงกันไป7ลูกครับโอ้โห นี่คอสตาสุดท้ายก็เซฟได้ครับคือจริงๆคอสตาพุ่งไปถูก4ครั้งทุกคนแต่ว่า มันไม่เป็นใจครับบางทีพุ่งต่ำบอลไปสูงบางทีพุ่งสูงแม่งบอลลอดท้องไปครับโอ้โหถือว่า จังหวะนี้เนี่ยโอ้โหได้ขาคู่ใจครับเซฟมาได้ครับแล้วก็เป็น แชมป์แรกแบบเปิดตัวที่สวยงามของนอริชครับถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ครับ โอ้ถือว่า ยอดเยี่ยมครับ คือมันต้องยืดเยื้อมาถึงจุดโทษนะทุกคนคือคู่นี้มันค่อนข้างที่จะมันไงทุกคนนะ แข่งกันไปแข่งกันมาจนสุดท้ายเนี่ยโอ้โหนอริชก็สามารถเอาแชมป์มาได้ครับในส่วนของคอมมูนิตี้ชิลด์ และก็ล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ยื่นซื้อแอนเดอร์สันเข้ามานะ ตัวปัญหาอีกหนึ่งตัวของเราที่กำลังมีปัญหากับทีมครับคือเอเลียตแอนเดอร์สันครับแมนยูยื่นซื้อเข้ามาที่ราคา 38.8 ล้านนะซึ่งผมคิดว่าโอเคนะเหมือนกับว่าแมนยูเนี่ยพยายามจะเป็นนอริช V2 หรือเปล่าเพราะว่า <laughs> มึงซื้อตัวกูไปจะ3ตัวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แมนยูอยากจะได้ครับคือเอเลียตแอนเดอร์สันนะฮะซึ่งแน่นอนด้วยความที่เป็นแมนยูเดี๋ยวผมขอโกงก่อนแล้วกันนะครับราคาในใจเนี่ยผมคิดว่า45ล้าน ค่อนข้างโอเคนะแต่ถ้าได้มากกว่านั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะฮะทุกคนจัดไป38ล้านแมนยูยื่นมาครับแต่ว่าเราขอที่48ล้านแล้วกันทุกคนเดี๋ยวขอลอง ต่อไปเยอะๆก่อนทุกคนถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอริกเทนฮากจะยอมหรือเปล่าครับทุกคน เอา เรียบร้อยโอ้ทำไมแมนยูมันโกงง่ายขายคล่องอย่างนี้วะเนี่ย เรียบร้อย 48 ล้านปอนด์ครับโอ้โหถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับเอเลียต แอนเดอร์สันนะ ในเมื่อเราไม่น่าจะได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเอเลียต แอนเดอร์สันจะมีปัญหาเรื่องของ mindset นะ ก็เรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยตอนนี้ก็คุยกันไม่ลงตัวสักทีครับ ต่อสัญญาไป 2 ครั้งแล้ว แล้วก็พี่แกต้องการค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าออกไปทางใครทางมันน่าจะดีกว่าแล้วเราได้เงิน 48 ล้านผมว่าดีลที่สุดเลยครับทุกคน และก็ 2 ดีลที่กำลังเข้ามาใหม่ครับทุกคนเป็นด้านของจารัดเบสเวตนะครับ จากแฟรงก์เฟิร์ต 32 ล้าน ตัวนี้ผมไม่ขายนะ ลูกรักเลยก็ว่าได้ครับทุกคน แต่ว่ากอนซาเลสขอดูก่อนว่าดีลตรงใจหรือเปล่า กอนซาเลสเป็นเชลซี 37.9 ทุกคน เฮ้ย น่าสนใจนะ ดีลนี้น่าสนใจนะ เฮ้ย แต่ประเด็นคือเชลซีมัน ลีกแชมเปี้ยนชิพไม่ใช่เหรอวะ มันตกชั้นฤดูกาลที่แล้วทุกคน คือเดี๋ยวก่อนนะ จะดึงกอนซาเลสไปเสริมทัพ แปลกๆนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ คือจริงๆกอนซาเลสเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้องนะ แต่ว่าผมขอดูก่อนละกัน ถ้าเกิดคุยดิวค่าเหนื่อยไม่ลงตัวเนี่ย ผมอาจจะขอขายนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนละกันตอนนี้ค่าเหนื่อย 29,500 ปอนด์ใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติผมอาจจะ ยอมนะครับผมที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้เขาละกันสักประมาณ 30,000 ถึง 40,000 นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่สมน้ำสมเนื้ออยู่นะ เดี๋ยวผมขอลองต่อสัญญากอนซาเลสก่อนละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วมี potential ที่ดีผมว่าไม่เสียจะดีกว่านะทุกคนตัวเนี้ย กอนซาเลสครับจะขึ้นมาเป็นกองกลางตัวรับแบบ crucial ครับทุกคนโอเคจัดไป สัญญาเพิ่มจากเดิม2 ปี แสดงว่าเขาอยากฝากผีฝากไข้กับเราเหมือนกันนะเอาจริงๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นทุกคน แค่ปัญหาเรื่องของการปรับปรุงค่าเหนื่อยเล็กน้อย ซึ่งผมคิดว่าก็ไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวดูครับว่าจะเรียกรับเท่าไหร่ครับ 60,000 แล้วโอ้โหคือกอนซาเลสเรียกมา 60,000 เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเยอะนะ จริงๆ budget ที่ผมจะให้เขาเนี่ยคือไม่เกิน 55,000 นะทุกคน งั้นผมขอลดลงมาเหลือ 55,000 แล้วกัน ขอ 55,000 แล้วกันทางด้านของกอนซาเลส ถ้าเรา renew contract เขาแล้วเนี่ยก็น่าจะใช้ยาวๆตัวนี้ทุกคน เพราะว่าเป็น crucial ครับทุกคน แล้วก็ potential ดีด้วย เรียบร้อยครับโอเค เขาก็ยอมลดให้นะก็ถือว่าโอเคใจใจไปครับทุกคน จัดไปทีนี้เราก็ไม่ต้องขายแล้วกอนซาเลสก็ใช้กันยาวๆทีนี้ <laughs> อะไรครับทุกคนมีหนึ่งดีลที่ผมอยากจะเซ็นเข้ามานะ คือผมเนี่ยเคยที่จะอยากจะได้แบ็กซ้ายเข้ามาใหม่ครับทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คือไอ้เจ้าเดคลายเปอร์เนี่ย เอาจริงมันมี potential ที่ดีนะ แล้วผมคิดว่าเราปั้นต่อได้ทุกคน ถ้าเกิดเราซื้อแบบตัวจริงแบบระดับที่เก่งมากๆเนี่ย เป็น world class เนี่ย ผมว่ามันจะตัดความเก่งของเดคลายเปอร์ลงไป เพราะว่ามันจะได้เล่นน้อยลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะซื้อแบ็กซ้ายที่อาจจะไม่ใช่เป็นระดับหัวกะทิขนาดนั้นครับ แต่ว่าอยู่ใน range ใกล้ๆกับเดคลายเปอร์นะ มาช่วย rotation กัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอไลน่าแม่งคนละเบอร์กันเลยนะครับ และมีหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเข้าทีมกับเราคือทางด้านของแบ็กซ้ายอย่าง บอนาโซซ่าครับทุกคนนะเป็นแบ็กซ้ายจากสตุตการ์ดประเทศโครเอเชียนะครับผมและก็เป็นนักเตะที่มี energy นะคือบอนาโซซ่านะไม่ได้เป็นชื่อแบบ top tier ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมาอยู่กับนอริชอาจจะไม่ได้เป็น crucial นะก็มาสับเปลี่ยนกับทางด้านของไคลเปอร์ผมว่าไม่ได้แย่นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าน้องราคาเท่าไหร่นะทุกคนอาจจะต้องประเมินเอานะผมจะยื่นไปก่อนที่ 13.5 แล้วกันทุกคนแล้วก็บวก sell on clause ที่ 15% ครับ ดูซิว่าสตุตการ์ดจะว่าอย่างไรอะ โอ้สตุตการ์ด ขอแลกเป็นโมฮัมเหม็ดเดรามี่ครับ23 ล้านแล้วก็บวกอีก2ล้านแสดงว่าโบนาโซซ่าน่าจะอยู่ที่20 กว่าล้านนะทุกคนนะโอ้โห งั้นเราขอต่อรองลงมาเหลือ21 ล้านแล้วกันโบนาโซซ่าครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโค้ชฝั่งตรงข้ามค่อนข้างตึงแล้วทุกคน21 ล้านจะยอมหรือเปล่านะได้หรือเปล่า โอเคเรียบร้อย ถือว่าเฉียวเฉียดนะเกือบเหมือนกัน <laughs> เกือบเหมือนกันแต่ก็21 ล้านครับทุกคนถือว่าเป็นราคาที่สมน้ำสมเนื้อครับแล้วก็เป็นนักเตะโครเอเชียด้วยฮะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวทีนี้เราค่อยมาปิดดีลแล้วกันเพราะว่าเงินเราเหลือน้อยนะครับเดี๋ยวรอขายเอเลียตแอนเดอร์สันออกก่อนนะครับแล้วค่อยมาว่ากันเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการลุยกับเกมนัดแรกกับเบิร์นลี่ก่อนแล้วกันทุกคนเป็นเกมเปิดสนามนะไปจัด11ตัวจริงก่อนแล้วกันว่าเกมเปิดสนามเราจะใช้ใครเป็นตัวจริงฮะครับผมนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ก็ถือว่านอริช ไม่ได้เป็นงานที่หนักเท่าไหร่กับการเจอกับเบิร์นลี่ทุกคนแล้วก็นัดต่อไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เจอกับ เอเวอร์ตันถือว่าเป็นการเปิดสนามเดือนแรกที่ก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ทุกคนเอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฟากฝั่งเจ้าบ้านครับทุกคนเบิร์นลี่ เริ่มก่อนที่เทิร์ฟมัวครับไม่น่าจะง่ายครับกับการบุกมาเยือนที่เทิร์ฟมัวอ้าวแล้วปั๊มอะไรสวยครับโอ้แซลาเส้นสวยมากแซลาเส้นหักเข้ามาฝากมาสวยจังหวะนี้แล้วโมดิตเปิดไม่ได้โมดิตรอซ้ายเติมมาแล้วจังหวะนี้เดคลายเปอร์ฝากเข้ามาโมดิตออกมาเดคลายเปอร์แล้วเปิดเข้ามาด้านในจังหวะนี้โอ้โห3 นาทีเฮ้ยโอ้โห ของขึ้นอะไรกันมาครับเนี่ย อูตึงมากครับต่อบอลแต่ละดอกของนอริชถือว่าเท้าสู่เท้าเฉียบจัดๆครับโอ้โหแล้วนำมาถึงประตูแรกเลย อาเดลาเวก้าเปิดประเดิมครับประตูแรกไปแล้วเลยครับตัวแบกอยู่แล้วตัวนี้ครับลูกรักอีกหนึ่งคนแล้วหักมาโอ้โหสวยซะด้วยจังหวะนี้เคาะมาอัมโดนี่ออมหลังมาแล้วโอ้โหเบนซันเร็วมากๆเบนซันจังหวะนี้โอ้โหเร็วแต่ว่าเดคลายเปอร์ก็แก้ได้สวยครับ เริ่มที่จะต่อบอลแล้วจัดไปช้าไปโอ้โหราฟินญาทำได้ดีมากปาตูริน่าออกขวาไปที่ราฟินญามาแล้วชุดใหญ่ของนอริชซิตี้จังหวะนี้มาแล้วโอ้โหดูเข้ามาด้านในแล้วตามน้ำเรียบร้อยโอ้โหตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าลาเส้นกับราฟินญาจะไม่ค่อยเข้าใจกันทุกคน วิ่งทับลายกันเฉยแต่ว่าเหมือนกับว่าลาเส้นเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไปผิดเลนนะทุกคน แล้วก็ดึงจังหวะรอครับเข้ามาด้านในก็ได้ยิงนะฮะโอ้ไม่งั้นนี่ ราฟินญาก็เครียดนะเปิดไม่ได้ครับเมื่อกี้ต้องดูภาพช้าครับนี่ฮะคือมันมาเลนเดียวกันด้วยเห็นไหม แล้วเนี่ยเหมือนจะรู้ตัวแล้วค่อยขยับเข้ามาด้านในที่หลังครับ แกตแดก ฝากมาสวยยิงเอาโตโหลูกนี้ โอ้ยเกิดอะไรครับน้องริโซเสียง่ายเหลือเกินครับ โอ้โหลูกนี้คือง่ายมากอันนี้ต้องดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แม่ลูกนี้ผมว่าเหมือนกับเดียโก้คอสตาโดนบังด้วยครับแล้วก็โดนหลอกยิงเสาแรกทุกคนโอ้โหแล้วพลาดง่ายๆเหมือนกันนะนอริชดูเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายครับทุกคนนอริชซิตี้และกระชากหนีไปเลยครับราฟินยาความเร็วมีจังหวะนี้เปิดด้วยขวาก็ได้แล้วเข้ามาตรงกลางปะทะกัน ครึ่งหลังเบอร์ลี่ลงมาก็แม่ได้เตะมุมก่อนเลยเปิดครอสเข้ามาเสาแรกแล้วมองเช็ดออกมาเก็บได้ที่โมดิตอ้าวถูกคนซะด้วยโมดิตปาดมาสวยที่ราฟินยาราฟินยากระชากไปฝั่งซ้ายแล้วพาไปทัวร์ฝั่งนู้นดีกว่าโอ้แต่ว่าคนที่ตามเนี่ยก็ถือว่าเร็วมากราฟินยาคืนกลับมา แล้วเข้ามาด้านในครับเดลาเวก้าฝากต่อมาสวยมากปาตูริน่ากดขวาเต็มข้อเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้มันโล่งเหลือเกิน โอ้โหเลือกช่องได้เลยครับซ้ายขวาของปาตูริน่าครับ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่า โดนฝั่งเบอร์ลี่เนี่ยบูลลี่ร่างกายเหมือนกันนะเพราะว่าเขาถูกโยนบอลมาขึ้นตรงปาตูริน่าตลอดแล้วเขาก็แพ้ตลอดทุกคนแต่ว่าเรื่องของเกมรุกเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เสมอครับปาตูริน่า และยิงได้ดีมากครับลูกนี้ และอัมโดนี่โอ้โหแข็งแกร่งมากจังหวะนี้ฮาวุฒเบลลี่เข้ามาแล้วเหลือจะเชื่อโอ้โหเกือบไปอัมโดนี่แข็งแกร่งจัดครับทุกคนราฟินยาสวนกลับจังหวะนี้ราฟินยาเข้ามาด้านในส่งไปแล้วโมดิตกระชากขึ้นมาลูก้าโมดิตส่งต่อให้ลาเส้นอ้อมๆจังหวะนี้จับแล้วยิงขวาเรียบร้อยโอ้โหต้องชมโมดิต คือต้องชมโมดิตครับลูกนี้คือเป็นคนที่เลือกช็อตจ่ายได้เสียที่ดีครับมีทั้งขวาซ้ายแล้วก็ตรงกลางโมดิตที่จ่ายตรงกลางแบบทะลุหายดูครับทุกคน แล้วดูว่าโอ้โห หลุดมาอย่างนี้ก็ไม่รอดครับลาเส้นจัดให้ และเปลี่ยนราฟินยาออกครับเป็นเดรามี่ครับแล้วก็เก็บลูก้าโมดิชครับแรงก็เริ่มตกลงเรื่อยๆครับเปิดขึ้นไปยาวๆด้านหน้าครับให้อัมโดนี่แต่โอ้โหลูกนี้ปั๊มได้สวยแล้วปาดต่อมาเดรามี่โดนเสียบโอ้โห แล้วเป็นแดงแล้วโอ้โหถือว่าเด็ดขาดมากครับ คือเดรามี่แตะไปแล้วทุกคนเนี่ยโอ้โหแล้วขาคู่นะโอ้โหทดเวลา3นาทีของเบอร์ลี่พยายามจะสู้แล้วคืนหลังไปเลยโอ้โหเดือดมากหยอดขึ้นไป และก็เรียบร้อยครับทุกคนจบที่4-1ครับโอ้นอริชเปิดสนาม ดุดันมากครับถึงแม้จะเสียประตูง่ายๆไปหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าสกอร์ที่ได้มา4ลูกก็ถือว่าโอ้โหดุดันจัดๆแต่อัมโดนี่เล่นดีมากทุกคนสร้างความ ปั่นป่วนให้กับกองหลังเราเยอะมากครับ และก็ล่าสุดครับปิดดีลเรียบร้อยครับแมนยูเต็ดได้ทางด้านเอเดอร์สันเนี่ยเข้าสู่ทีมไปที่ราคา48ล้านปอนด์เรียบร้อยโอเค เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปปิดดีลโบนาโซซ่าก่อนแล้วกันนะครับผมด้วยราคาค่าตัวที่ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาปิดดีลกันครับว่าน้องจะค่าเหนื่อยเท่าไหร่ทุกคนจัดไป บอนาโซซ่าเรียกค่าเหนื่อยมาที่ 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทุกคน ซึ่งผมมองว่า จริงๆก็ค่อนข้างที่จะแอบสูงเหมือนกันนะ แต่ผมอะเปลี่ยน mindset แล้วผมรู้สึกว่าทีมของเราเนี่ยแม่งคือทีม ที่เข้าขั้นระดับสูงแล้วนะตอนนี้ ด้วยฐานแฟนบอลด้วย ผลงานนะครับด้วยสภาพคล่องของการเงินผมว่านักเตะมันก็อยากจะได้เยอะขึ้นซึ่งโอเคผมว่าหลัก 60,000 ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะเพราะว่าราฟินยาแม่ง 140,000 ทุกคนจัดไปทุกคนเรียบร้อย ผมว่าต้องปรับ mindset เรื่องเพดานค่าเหนื่อยทุกคนไม่งั้นเนี่ยผมว่าเราอาจจะชวดนักเตะดีๆหลายคนนะซึ่งโอเค 60,000 ปอนด์ก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานของทีมแล้วกันตอนนี้ครับก็ต้องมาดูแหละครับผมว่าจะช่วยทางด้านของเดคลายเปอร์ได้มากน้อยแค่ไหนครับ เพราะว่าเป็น type คล้ายๆกันนะเป็นสาย Early Cross ทั้งคู่ครับระหว่างเดคลายเปอร์กับโบนาโซซาก็เป็นโคเอเชีย connection อีกหนึ่งรายทุกคนที่ได้นำเข้ามาสู่ทีมเราครับ และนี่ก็เป็นขาออกอีกหนึ่งครับทุกคนเอเลียตแอนเดอร์สันครับอย่างที่บอกไปฮะเอาละครับผม part นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับ Norwich City ด้วยแล้วกันนะครับผมและก็เป็นปีสุดท้ายของ Vasco นะครับเรามาต่อกันใน part ต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรในเส้นทางของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะในฤดูกาลนี้ครับทุกคนแน่นอนว่านอริชปีนี้เอาจริงเอาจังสุดๆครับเปิดมาเกมแรกยิงไป4ประตูครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย